คือเราเห็นความสนใจของสหรัฐกับกัมพูชาผิดปกติแต่
อืม
ค่ะ
จริงๆไม่ผิดปกติเลย เพราะว่าเขาต้องการดันจีนออกจากกัมพูชา
อ
อื
ื
ม
ม
จีนเนี่ยเข้าไปใช้ฐานทัพ ส่งกำลังอาวุธยุทโธปกรณ์ให้ทั้งให้เปล่านะครับ ทั้งสนับสนุนในการช่วยรบต่างๆ เป็นเขตอิทธิพล พูดง่ายเป็นหลังบ้าน
อืม
ค่ะ
นะครับ แล้วผมว่าท่านผู้ฟังท่านผู้ชมรู้ดี จริงๆพูดมากก็ไม่ค่อยดี
ครับ
เพราะว่า
ครับ ไอ้ตรงท่าเรืออะไรเนี่ยเหรอครับ
ฟังแล้วเครียดใช่ครับท่าเรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ
ครับ
โครงการดาราสาครอะไรท่าน
อืม
อืมๆ
อาจารย์วีระน่าจะรู้ดีกว่าพวกเรา
อ
อืม
นะครับเพราะว่าเม็ดเงินมโหฬารเลย
ืม
อืม
อืม
นะครับ เขาต้องการดันจีนออกสหรัฐ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็มีนายร้อยที่จบจากการบ่มเพาะเขา
อืมอือๆๆครับ
มาหลายปี พูดจาแทบจะเป็นภาษาเขาภาษาดีมาก
อืม
นายกรัฐมนตรีเขา
ครับ
นะครับ ก็เหมือนกับเป็นคนของเขาแหละครับเขาเลยฉวยจังหวะนี้ลุกเข้ามา
ค่ะ
นะครับ อันนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่งคือคือเราจะยืนที่เดิมไม่ได้ เราต้องหาจุดยืนใหม่ให้เหมาะสม
อืม
ทุกวันนี้คนไทยบอกว่าเราไม่ได้เปรียบนั่นก็จริง อาจจะไม่ได้เสียเปรียบถึงขั้นกระทบอย่างรุนแรงแต่ก็กระทบเยอะนะครับ เราไม่ได้เปรียบเราเราเราจะต้องทำงานกับสหรัฐมากขึ้นกว่านี้
อืม
ถ้าปล่อยให้สหรัฐทำแบบนี้ เราอาจจะต้องหันกลับไปเผชิญหน้ากับสหรัฐซึ่งขณะนี้มันล่อแหลมแล้ว
อืม
การพูดคุยกันถึงสหรัฐในเมืองไทยเนี่ยคนไทยอยากจะรบกับสหรัฐด้วยซ้ำ
อืม
นะครับ เพราะว่ามองว่าคุณมายุ่งอะไรกับเรา แต่ว่าอันนี้อันตราย
ค่ะ
เพราะว่าสหรัฐเนี่ยตัวเลขค้าขายสูงมากกับเรา
คือคือ
เราได้กำไรและจะกำไรต่อไปอีกเยอะ
ครับคือความรู้สึกของคนอย่างนี้อาจารย์ว่า
ครับ
คือพอมันมีเอกสารอะไรเงี้ยผ่านไปทางนายกรัฐมนตรีของเพื่อนบ้านเนี่ยส่งไปที่สหรัฐอเมริกาอย่างเงี้ยแล้วเวลาที่มันออกมาอย่างเงี้ยมันไปไปแบบคือเชิดชูเขาอะอะหรือว่าแบบเห็นด้วยกับเขาอะแต่พอของเรานี่เราแบบโอ้โหถูกเบรกเอี๊ยดถูกเบรกเอี๊ยดเงี้ยบางทีเราก็รู้สึก
อืม
ครับ
อ่าเป็นยังไงครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องปาหนุ่ยทีวีและทางช่องเขมรวันนี้พอเราฟังอาจารย์ปณิธานท่านพูดมาเนี่ยนะครับก็คือมุมมองของท่านในส่วนหนึ่งนะครับในฐานะท่านมีต้นทุน ถ้าลำพังเปรียบเทียบระหว่างผมกับอาจารย์ปณิธานเนี่ยผมไม่มีราคาเลยนะฮะเพราะว่าผมไม่มีต้นทุนทางสังคมมากสักเท่าไหร่แต่ก็พอจะมีบ้างแต่ก็ยังไม่ได้เอามาใช้อย่างเต็มรูปแบบแต่ว่าอาจารย์ปณิธานแกเนี่ยเป็นนักวิชาการเป็นอาจารย์เป็นคณบดีเป็นอะไรซึ่งแกมีต้นทุนทางสังคมสูงมากและแกก็มาพูดเรื่องนี้ค่อนข้างจะบ่อยมากนะครับเหมือนแกจะหนุนอเมริกาเหมือนแกจะชื่นชมอเมริกาเหมือนแกจะชอบอเมริกาแกจะพูดทุกครั้งถ้าไปดูอาจารย์ปณิธานพูดเนี่ยแกจะหนุนอเมริกาอย่างเดียวเลยนะครับบอกว่าเราไปทะเลาะกับอเมริกาเราต้องเปลี่ยนท่าทีเราต้องเปลี่ยนจุดยืนเราต้องดูนู่นดูนี่เรากำไรจากอเมริกาปีหนึ่งหลายก็หลายแสนล้านบาทนะครับแล้วจะกำไรต่อไปเรื่อยๆแน่นอนครับ อาจารย์ปณิธานมาเนี่ยท่านพูดเนี่ยท่านพูดไม่ผิด นะครับที่ท่านพูดมาเนี่ยถูกนะครับแต่ถูกในมุมมองของท่านแต่ท่านไม่ได้พูดทั้งหมด ท่านพูดเหมือนท่านจะกักกักกันเอาไว้นะครับว่าอเมริกาดีแบบชนิดที่เรียกว่าทำให้ประเทศไทยเนี่ยนะครับกำไรมหาศาลเลยปีหนึ่งนะฮะหลายแสนล้านบาทสี่ห้าแสนล้านบาท บางปีจะจะทะลุล้านล้านบาทซะด้วยซ้ำแต่อาจารย์ไม่ได้มองอีกมุมหนึ่งไงอาจารย์ไปมองมุมว่าเราต้องคบกับอเมริกาก็อาจารย์ไม่เห็นเลยครับสิ่งที่อาจารย์พูดบอกเราต้องทำอะไรเสนออะไรที่ถูกใจอเมริกา อาจารย์พูดอย่างเงี้ยมันเหมือนกับเราพร้อมจะไปเป็นทาสอเมริกาเลยเพียงเพียงเพียงแค่ต้องหวังเงินเท่านั้นเอง ศักดิ์ศรีประเทศไทยหายไปหมดเลยนะอาจารย์อาจารย์คิดดูให้ดีนะฮะอาจารย์จะพูดอะไรเนี่ย นะครับผมก็ไม่ได้เห็นด้วยกับอาจารย์ทุกประเด็นแต่หลายประเด็นผมก็เห็นด้วยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่เราจะต้องสงวนท่าทีสงวนอะไรก็แล้วแต่แต่อาจารย์ต้องไม่ลืมนะครับว่าสิ่งที่อาจารย์พูดมาคำหนึ่งว่าเราต้องเสนออะไรให้ถูกใจกับอเมริกานั่นหมายถึงว่าเราเป็นทาสใช่ไหมฮะเดี๋ยวอาจารย์ก็จะมาบอกเฮ้ยไม่ใช่เราค้าขายเขาไงเราเสนอให้เขาชอบไง อ้าวแล้วถ้าเกิดว่าเราเสนอให้เขาชอบแต่คนในประเทศมันไม่ชอบอะ อาจารย์จะว่ายังไงอาจารย์จะรับผิดชอบตรงนี้ไหวไหม วันนี้นะครับมันไม่จำเป็นต้องเอะอะอะไรเราจะต้องไปขายที่อเมริกาอย่างเดียวอาจารย์อย่ามองแคบๆอาจารย์ต้องเปิดโลกทัศน์ใหม่ อาจารย์อาจจะอยู่ในสมัยอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอาจารย์ถ้าจำไม่ผิดอาจารย์อยู่ในสอชใช้เขตกระสุนจริงซะด้วยซ้ำ อาจารย์อยู่ในยุคนั้นซะด้วยซ้ำที่ไอ้คนเสื้อแดงมันตายอ่ะนั่นน่ะ <laughs> เอาละไอ้นั่นเรื่องนั้นก็เรื่องเก่าอย่าไปรื้อฟื้นเรื่องอื่นอย่าไปคิดทำกิจปัจจุบันให้มันดีที่สุดนะ คืออย่างนี้ครับผมจะขอเรียน เอฟ ซี ผมและผู้ฟังทั่วไปที่ไปเปิดผ่านไปผ่านมาแล้วเจอคลิปผมคลิปนี้เนี่ย ผมก็เห็นด้วยกับอาจารย์ปณิธานในหลายๆเรื่องแต่บางเรื่องผมไม่ได้เห็นด้วยอย่างเช่นอาจารย์บอกว่าเรากำไรจากอเมริกาปีนึงหลายแสนล้านบาท แล้วปีหนึ่งหลายแสนล้านบาทแล้วเราทำงบประมาณงบประมาณทำงบขาดดุลไปเพื่ออะไร ก็เพราะว่าเราเนี่ย ไปมีข้อผิดพลาดที่อาจารย์ไม่ไปพูดถึงคือเรื่องของการทำ เอฟ ที เอ ไว้กับจีน จีนเนี่ยเขาไม่ได้มาเสนออะไรเลยนะ เราเนี่ยไปเสนอจีนไอ้ไอ้ เอฟ ที เอ ตรงเนี้ยไปเสนอเขา เราเอาผลประโยชน์ส่วนตัวเนี่ยไปลงกับจีนแล้วก็เอาประเทศไปแลกเราก็ได้โดนเจอจีนเนี่ยดูดเงินออกไปไอ้หลายแสนล้านที่อาจารย์บอกกำไรจากอเมริกาเราโดนจีนดูดไปเกลี้ยงเลยนะ มาถึงบ้านคือมันเหมือนกับประเทศไทยแม่งเป็นบัญชีม้าคือเงินแม่งโอนเข้ามาปุ๊บแม่งออกไปเลย เห็นไหมครับ เนี่ยอย่างหลายๆบริษัทของอเมริกาเนี่ยแน่นอนครับก็มาทำในประเทศไทยเนี่ยอย่างเช่น Amazon Starbucks Google นะอะไรพวกนี้นะ เขาเสียภาษีหมดเนี่ยจริงๆเนี่ยเขาเสียภาษีในไทยหมดเลยนะนี่คือที่สิ่งที่เรากำไร แต่ของจีนแอป Temu นะครับโอ้โหมันมันมากินเราฟรีๆไปเลยเราไม่ต้องมันไม่ต้องเสียเงินให้เราแถมเราจะต้องเรายังต้องไปจ่ายภาษีแทนมันอีกเห็นไหมฮะ อาจารย์ต้องบอกมุมนี้ด้วย และสิ่งที่อาจารย์เป็นนักวิชาการเนี่ยนะครับที่ผมอยากจะขอร้องให้อาจารย์พูดให้มันกว้างกว่านี้เปิดให้มันกว้างกว่านี้แล้ว อาจารย์แสดงถึงผลได้ผลเสียด้วยอย่างผมเนี่ยผมมองว่าถ้าเราทำการค้ากับอเมริกาเนี่ยมันกำไรแค่ตัวเลข แต่ขาดทุนอีกชุดหนึ่งไม่มีใครพูดถึงไม่มีใครกล้าพูดถึงแต่เรารู้อยู่ว่าเราขาดดุลจีนตลอดเวลาแล้วขาดหนักด้วย ดังนั้นเนี่ยเพื่อความสมดุลเนี่ยวันนี้เนี่ยนะครับไทยเราเองเนี่ยนะครับสามารถที่จะกำหนดทิศทางเศรษฐกิจได้โดยการที่เราไปเจรจาจีนคุยกับจีนขอแก้ เอฟ ที เอ ขอทำ F เอ่อถ้าเกิดจีนคิดว่าจะเอาเราเป็นเพื่อนเป็นครอบครัวเราอ้างถึงความสัมพันธ์เราอ้างถึงจากการที่จีนจะมาลงทุนแลนด์บริดจ์ให้อะไรให้เราก็อ้างถึง เอฟ ที เอ ตรงนี้ด้วยแก้ไปในทีเดียว ทำไมจีนจะไม่เอาจริงไหมครับ เขาอยากจะผ่านสินค้ามาหาบ้านเราจะตายเพราะสินค้าบ้านเราเขาจะเสียภาษีหรือไม่เสียภาษีสินค้าจากจีนมาไทยไม่เคยสะดุดไม่เคยมีปัญหาค้าขายโฟลตลอด แต่ถ้าไปส่งถึงผ่านเขมรก็จะติดขัดไปส่งถึงลาวก็หาทางออกทะเลไม่ได้ก็ต้องไปพึ่งพาเวียดนามฉะนั้นการโฟลสินค้าของจีนเนี่ยผ่านไทยโฟลสุดแล้วไม่มีอะไรที่มันไหลไปดีกว่านี้อีกแล้วดังนั้นเราจึงต้องอะไรฮะเจรจากับจีนคุยกับจีนคุยกับรัสเซียนะครับคุยกับอินเดียเราเอาข้างบ้านเราเนี่ย เราเอาตรงข้างๆบ้านเราเนี่ย นะครับคุยให้มันได้ก่อนค้าขายให้เป็นลูกค้าประจำซะก่อนเราขายจีนเนี่ยนะฮะถ้าเราขายเขาได้เนี่ยเป็นไอ้ไอ้พวกพืชผลผลไม้การเกษตรข้าวอะไรพวกนี้นะ ที่เราส่งออกให้จีนได้เนี่ยกับอินเดียกับรัสเซียนะสามประเทศเนี้ย มันมากกว่าส่งอเมริกาประเทศเดียวแล้วเราก็รู้อยู่ว่าอเมริกาเนี่ยนะครับมันไม่ได้มีเราเป็นคนส่งคนเดียวมันมีอีกหลายประเทศที่พยายามจะเข้ามา ตัวหารมันจะเยอะนะครับ demand ของเรา supply ของเขานะครับมันทำแล้วมันคุ้มทุนไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ตรงเนี้ยในขณะเดียวกันจีนเขาต้องการเขาต้องการที่จะสร้างความเข้มแข็ง ในขณะเดียวกันที่อเมริกาก็ต้องหาพันธมิตรเพิ่มจีนก็ต้องหาพันธมิตรเพิ่มบวกลบคูณหารของใกล้ตัวเนี่ยดีสุด ของใกล้ตัวเนี่ยดีที่สุดค่าขนส่งสั้นที่สุดประหยัดที่สุดกำไรดีที่สุด นะครับแต่ในขณะเดียวกันฝั่งอเมริกาก็ไม่ได้ทอดทิ้งเราก็ยังคงส่งเหมือนเดิมแต่ถ้าเขาสร้างเงื่อนไขจนเรารับไม่ได้ทำให้เราขาดทุนขาดดุลเราก็ไม่จำเป็นต้องส่งแล้วก็บอกโอเคถ้าเกิดอย่างนี้เราผ่านเราก็เอาของไปให้จีน ผลไม้อะนะครับสหรัฐอเมริกาก็มีมะพร้าวนะครับตรงแคลิฟอร์เนียเนี่ยนะครับมีมะพร้าว เราก็มีมะพร้าวแต่เขามีมะพร้าวอยู่ติดหาดทะเลเรามีมะพร้าวในสวน ทำไมฝรั่งไม่เลือกกินมะพร้าวแคลิฟอร์เนียทำไมเลือกกินมาบินกินในไทยก็เพราะว่าอาหารหลายๆอย่างในภูมิภาคนี้ในประเทศนี้ ต่างประเทศเลียนแบบไม่ได้จะ โอ เอ็ม จี จะอะไรก็แล้วแต่ตัดต่อพันธุกรรมทำยังไงก็ไม่เหมือน รสชาติต่างกัน ดังนั้นการค้าขายกับโลกตะวันออกกลาง เราต้องค้าขายกับพี่น้องมุสลิมของเรานะครับในหลายๆประเทศที่เป็นโลกอาหรับที่เรายังไม่ได้ไปเปิดการค้าไม่มีตลาดการค้าเราต้องเดินหน้าลุกเพื่อให้ต่อรองกับอเมริกาอย่าให้เขามากดดันเราแต่ฝ่ายเดียวสังเกตครับไม่พอใจใครก็จะขึ้นกำแพงภาษีไม่พอใจใครก็ขึ้นกำแพงภาษีอินเดียเป็นตัวอย่างครับ คุณขึ้นเขาเขาบอกงั้นผมไม่ซื้อคุณจบงั้นก็ไม่ต้องค้าขายกันสุดท้ายต้องมาง้ออินเดีย เราเองก็เช่นเดียวกันถูกขึ้นถูกบีบจนกระทั่งเราบอกงั้นกูขายข้าวจีนกันแล้วกันก็คุยกับจีนจีนก็ซื้อ ก็สั่งไปแล้วห้าแสนตันตัวเลขนี้มาแล้วนะครับเราก็ต้องค่อยๆทยอยส่งเข้าไป อเมริการู้ว่าเราขายจีน อเมริกาก็บอกโอเคเรื่องนั้นไม่มีปัญหานะยังคง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมเห็นไหมครับเขาพยายามจะบีบประเทศที่รู้สึกว่าเขามองว่าด้อยกว่า เขาไม่ได้มองเราเป็นเพื่อนสหรัฐไม่เคยมองใครเป็นเพื่อนนะ แม้กระทั่งอังกฤษนะครับสหายผู้ร่วมรบกันมาหลายสิบปีหลายร้อยปีเขาก็ไม่ได้มองว่าเป็นเพื่อน อะไรที่มันเป็นผลประโยชน์ที่มันเข้ากันได้เขาก็จะเอาแต่ว่าอะไรที่มันทำรู้สึกว่ากูขาดทุนกูก็ชะลอไว้ก่อน เห็นไหมครับ นี่คืออเมริกา ก็ฝากอาจารย์ปณิธานช่วยเปิดมุมมองให้กว้างกว่านี้นิดนึง อธิบายผลได้ผลเสีย ผมว่าคนระดับอาจารย์เนี่ยนะครับมีความรู้สูงนะครับ แล้วก็จริง ๆ แล้วรู้อะไรหลายเรื่องเพราะเคยทำงานการเมืองมาด้วย ผมก็ฝากอาจารย์ปณิธานไว้ตรงนี้นะครับว่าถ้าเป็นไปได้ควรจะอธิบายรอบด้าน ผลได้ผลเสียนะครับ สิ่งที่มันกำลังจะตามมา สิ่งที่เรากำลังจะเริ่มต้นทำนะครับ ต้นน้ำกลางน้ำระหว่างทางนะครับ แล้วก็ปลายน้ำคือผลลัพธ์ที่มันออกมา ผมว่าอาจารย์เนี่ยพูดได้ดีมากๆนะครับ เอาละครับพี่น้องมีความเห็นเป็นยังไงเกี่ยวกับความเห็นของอาจารย์ปณิธานก็แสดงความเห็นมาโดยสุภาพนะครับ เพราะแกก็เป็นนักวิชาการที่พอจะเชื่อถือได้คนหนึ่ง แต่ว่าแกก็ไปอิงอเมริกาเยอะเกินไปนะครับ ก็ลองแสดงความเห็นมานะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลำลากันไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ